สวัสดีค่ะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะเปิ้ลจะพาทุกท่านนะคะมาเยี่ยมชมที่ดินนะคะคลองสิบหนองเสือกม ห้าจุดห้า นะคะหนองเสือปทุมธานีค่ะสำหรับแปลงนี้นะคะ เอ สามสิบสี่ นะคะท่านเข้ามาจากถนนเมนหลักนะคะเพียงสามร้อยเมตรท่านจะมาเจอแปลง เอ สามสิบสี่ เลยนะคะแปลงนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตารางวานะคะแปลงนี้อยู่ประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นบาทนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตารางวานะคะด้านหลังจะติดบ่อปลาขนาดใหญ่นะคะและท่านมามีบ้านนะคะและมีบ่อปลาขนาดใหญ่นะคะท่านจะได้รับลมเย็นตลอดเวลานะคะไฟฟ้าน้ำประปาของเราพร้อมมากเลยค่ะมาถึงหน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้วนะคะดินถมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะถนนคอนกรีตกว้างสิบสองเมตรค่ะที่นี่เปิ้ลบอกเลยว่าระบบสาธารณูปโภค พร้อมมากนะคะแล้วก็ใกล้แหล่งชุมชนนะคะใกล้อำเภอหนองเสือใกล้โรงพยาบาลใกล้โรงเรียนใกล้โรตัสใกล้เซเว่นนะคะท่านสามารถที่จะเดินทางได้อย่างสะดวกสบายนะคะเข้ามายังคลองสิบกม ห้าจุดห้า นะคะเพียงแค่ห้ากิโลครึ่งก็จะเข้ามาถึงที่ดินแล้วนะคะรีบทักหาเปิ้ลเลยนะคะเพจขายที่ดินค่ะ เฟซบุ๊กเปิ้ลนักขนันนะคะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปด นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ